มาแล้วครับ กิตติเมธรันนิ่ง กำลังวิ่งแข่งกับ Jumong นะครับ จะแซงแล้ว แซงแล้วครับ Jumong กำลังไล่ตามนะครับโอ้ ใส่ ตามแล้วครับตามทันแล้ว ไปแล้ว เหนื่อยไหม Jumong เหนื่อยไหม เรามาฟังแชมป์กันดีครับแชมป์เหนื่อยไหมครับแชมป์ ไปแล้วครับโอ้ มงคลวิ่งตามมงคลวิ่งตาม เอาแล้วเอาแล้ว มงคลจะแซงแล้ว เฮ้ยรถหลังเอฟ กิตติเมธวิ่งหนี พอดีครับ